เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน
แน่นอน
มันต้องกินพริกด้วยเนาะ อือหือ อือหือ เผ็ดสะใจมากเลย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวขนมจีบนะครับ นี่ขนมจีบนี้เป็นขนมจีบโกนงนะครับ ซื้อมาจากนู้นนะครับ ป่าก่อดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ กล่องนี้ก็ห้าสิบบาทเนี่ย น้ำซอสน้ำซอสสำหรับจิ้มนะแล้วก็มีผักด้วยนะครับนะ ผักสลัดนะครับ นี่เขาก็แถมมาให้ด้วยนะผักสลัดเนี่ย สิบสี่แกนนะ
ประมาณสิบสี่แกน
อ่ามีสิบสี่แกนครับสิบสี่แกนนะกล่องนี้เนาะหรือสิบสี่ลูกนะสิบสี่ลูก ห้าสิบบาท อ่ะเจ๊ชิมก่อนเจ๊ชิมก่อนเลย รู้สึกว่าจะอร่อยไหม อ่าทำไงจะห่อเลยเหรอ จิ้ม อ่า พอดีเจ๊เขาช่วงนี้เขาไม่กินซอสนะครับ เขาจะไม่ใส่ซอสนะครับเจ๊เขาไม่ใส่ซอส เขาจะกินอย่างนี้เลยนะ อ่า
แหม
เอาละ
อยากกินมาแล้ว
คนจิ้มซอสไหม ใส่ผักด้วยใช่ไหมผักใส่ไหม
ผักใส่จะมาจิ้ม
อ่าผักใส่ไม่จิ้มอ่ะ
อื
งั้นก็
ม
ฮะ
แล้วก็กินเลย
อ่าเดี๋ยวกินก่อนกินก่อนนะกินก่อนกินโชว์ก่อนครับกินโชว์ก่อน นี่ครับเอาจิ้มน้ำจิ้มนะครับแล้วก็ใส่ผักเข้าไปแล้วก็อย่างนี้ครับ ว้าม อืม อืม อืมอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยเอาเอาคงเอา
จะเอาผักด้วย
จะผักด้วยเหรออืมอร่อยจริงครับอร่อย คนจะกินผักด้วยครับ
คำใหญ่อะ
อือหือ
กัดค่อยๆกัดกิน
คำใหญ่เกินไปหรือเปล่า อร่อยไหม
ค่อยๆลูก
<laughs> อ๋อไหนๆก็ไหนๆแล้วครับขออีกคำแล้วกัน เนาะ ขอกินโชว์อีกคำแล้วกัน ขนมจีบโกนงนะครับป่ากระดำแม่ลาวเชียงรายนะครับ เป็นขนมจีบที่มีชื่อเสียงมากนะครับลูกค้าตึมเลยลูกค้าเยอะมาก แถมพริกมาด้วยนะครับนะไม่ใช่มีแต่ผักอย่างเดียวนะ แถมพริกมาให้ด้วยครับดูหูดูพริกลูกใหญ่มากเลยครับ พริกอย่างเผ็ดเลยเนี่ย เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองชิมดูก่อน
แน่นอน
มันต้องกินพริกด้วยเนาะ จิ้มพริกด้วยครับ เอาพริกกัดกัดพริกไปด้วย อือหือ อือหือ เผ็ดสะใจมากเลย ก็แถมพริกมาด้วยเมื่อกี้ลืมกินนะ กินผักด้วย
ขนมรังผึ้งฮื้อมันนัก
น้ำผึ้งนี้ก็ น้ำเดียวกันครับ อยู่หน้าร้านขนมจีบนะครับน้ำผึ้งเนี่ย สองอันนี้สิบบาทนะเนี่ย อันนี้ครับสิบบาทนะ นี่ก็อร่อยมากแล้วนะ ขนมรังผึ้งนะครับ หน้าร้านขนมจีบนะครับหน้าร้านนะ หอมมากเลยครับ หอมมากเลยนะ ฟินมากเลย ยอดนะ